สาธุ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อ วันนี้แอดอยู่ที่หลักกิโลนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็รอปู่เทพโค้งสุดท้ายจะมาลงเอาเลขนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ตอนนี้นั่งรออยู่นะครับ น่าจะค่ำๆ จะลง เดี๋ยวจะถ่ายทอดสด FC ได้ชมกันนะครับ ตอนนี้แอดก็นั่งรอ ในขณะที่นั่งรอก็จะมาสรุปตัวเลขให้ FC ได้ดูกันแบบชัดๆ ใครที่ไม่ค่อยได้ดู วันนี้ก็มาสรุปตัวเลขให้ FC ได้ดูเลขที่มาที่ไปที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ ช็อตเด็ด เลขที่น่าจับตามองนะครับ เอาเป็นว่าเลขเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ใหญ่ที่สุดนะครับ ให้ FC ได้ชมกัน เลขเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่แอดไปเอาวันนั้นนะครับ ที่แอดไปเอาวันนั้นก็ปู่ลงร่างและเขียนให้นะครับ 967 นะครับ 967 967 แล้วก็ 56 45 แล้วก็ 64 ด้วยนะครับ FC นะครับ ตะเคียน เลขเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ท่านใดชอบก็จัดเด้อนะครับ เลขที่ได้จากแม่ตะเคียนยักษ์นะครับ เข้าทุกงวดนะ ผิดงวดเดียวนะครับ ที่ผ่านมา ก็ถือว่าหลุดงวดเดียวนะครับ เอาไม่แน่ใจว่า FC นะครับ สัญญาณปล่อยสาธารณะได้หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ นะครับ อ่ะ สดๆ ร้อนๆ นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวแชร์ไปทางไหนได้บ้างนะครับ แชร์โพสต์ นะครับ FC เดินครับ นี่เลขเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์นะครับ มีเลขที่ไหนบ้างครับที่เจอ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูกันนะครับ เลขหลวงปู่ที่ตามหาเจอแล้วครับ หลวงปู่ดอนนะครับ หรือหลวงปู่พนมดงรักแม่นมากๆ นะครับ FC เลขหลวงปู่ดอนแม่นมากๆ นะครับ หลวงปู่พนมดงรักที่เข้าทุกงวดนะครับ ท่านย้ายไปอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ไปอยู่อะไรเนาะ แอดก็ลืมแล้วนะครับ อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ นี่เด้อตัวเลขนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ตัวเลขท่านเขียนให้ หลวงปู่ไม่เคยให้เลขเยอะนะครับ ก็มีเลขเบิ้ลนะครับ 766 แล้วก็ 01 แล้วก็ 67 แล้วก็ 100 นะครับ FC ลองดูนะครับ วันนี้ครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เป็นแนวทางเด้อ สวัสดีตุงจงกะแมววังปูนคลุกๆ เนี่ยนะครับ อันนี้เลขหลวงปู่ดอนนะครับ เลขปู่พนมดงรักนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นแนวทางเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน ในขณะที่รอปู่เทพมงคลจะทำพิธีนะครับ เดี๋ยวให้แอดให้ดูเลขที่ไหนบ้างครับ
ง่ายได้ข่อย บักแตงโมก็กินได้เลย กินข้าวกับบักแตงโม บักแตงโมกินกับกล้วยสุก ไม่เอาไปเลย
แดงฮานอย
แดงฮานอย
ร้านฮานอย
ผู้ใดไปนั่งอยู่พุ่น
อาจารย์สมจิตนะครับ FC ของอาจารย์สมจิตนะครับ ท่านก็ให้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับอาจารย์สมจิตนะครับ ล่างบนนะครับ อาจารย์สมจิตนะ แคปหน้าจอไว้ดู ใครที่ชอบแนวทางอาจารย์สมจิตนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อาจารย์สมจิตนะครับ อ่ะ ท่านให้วิ่ง โอ้ วิ่งไปแล้วนะครับ อาจารย์สมจิตให้ดูเลขวิ่งของท่านจะมี 678 นะครับ 67 หรือ 678 อาจารย์สมจิตเลขวิ่งของท่านนะครับ ชอบ 8 ก็วิ่ง 8 ชอบ 7 ก็วิ่ง 7 ชอบ 6 ก็วิ่ง 6 ได้นะครับ แต่ที่จับให้ก็มี 267 แล้วก็ 468 นะครับ นะครับ บนล่างก็มีแค่ 50 53 95 45 49 นะครับ FC ลองเป็นแนวทางลองพิจารณาดูนะครับ มาแล้วด่วนๆ เลขอาจารย์แซม เลขฝันนะครับ เม็ดเดียวฝันเม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศนะครับ เม็ดเดียวฝัน เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศนะครับ เม็ดเดียวไปวันนั้นอาจารย์บอกว่าฝันดีมากเลยนะครับ อยู่ดูในคลิปดูแล้ว FC อาจจะดูแล้วนะครับ แต่แอดถ่ายทอดสดให้ FC ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ฝันเม็ดเดียวนะครับ ฝัน 504 504 จับให้ 40 04 เป็นให้ตัวเดียวนะครับ เลขฝัน เลขฝันนะครับ ไม่เกี่ยวกับเลขที่ให้วันก่อน แต่อาจารย์บอกว่ายังเน้นที่เลขอันที่ให้ไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะดูเลขก่อนหน้านี้คือเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวแอดจะเปิดให้ดูครับ นี่นะครับ FC นะครับ เลขอาจารย์แซมนะครับ เลขอาจารย์แซมนะครับ ที่ท่านให้เขียนให้ก่อน อาจารย์ก็ยังอยู่ว่าเหมือนเดิมนะครับ โอแซมนะครับ อาจารย์แซมนะครับ เลขอาจารย์แซมก็มีหลัก 9 ถ้าวิ่ง 9 เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศคือเลข 9 อาจารย์บอก 9 มาอีกแน่นอนครับ เลข 9 อาจารย์แซมก็มี 909 แล้วก็ 509 เลขทะเบียนรถ จับอยู่ที่ 09 19 นะครับ 29 นะครับ แล้วก็ 05 นะครับ อาจารย์แซมนะครับ นี่ เพิ่นจับให้เรียบร้อยนะครับ อาจารย์แซมนะครับ อ่ะ มาต่อเลขลุงต้อย ลุงต้อยฝันแม่นนะครับ เลขนางฟ้า เลขที่ลุงต้อยก็ฝันแม่นนะครับ งวดที่แล้วแตกสามตัวนะครับ ลุงต้อยนะครับ ก็นี่ครับ 872 นะครับ มีคนมาบอกว่าถ้าไม่ซื้อ 8 ถ้าไม่มีเลข 872 นะครับ จะไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อันนี้ลุงต้อยนะครับ ดูในคลิปได้นะครับ ลุงต้อยนะครับ สาธุนะครับ 283 นะครับ อันนี้ลุงต้อยนะครับ อ่ะ เยอะครับ หลายที่มากไม่รู้
กรอกไปตรงไหน มันต้องไปกรอกข้างหลังดีกว่า เขาตรวจสอบว่ามันว่า
ครับ อ่ะ ประมาณนี้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ รอลุ้นกับเลขเยอะนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขปู่เทพที่จะลง เดี๋ยวขออนุญาตลงการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขในการ เลขปู่เทพมงคลจะลงเอาที่หลักกิโลนะครับ ตอนนี้แอดเตรียมตั้งกล้องรอแล้วนะครับ ไปสามารถไปติดตามได้นะครับ ในทางเพจอีสานนิวส์ เพจขุมทรัพย์พญานาคได้นะครับ จะถ่ายทอดสดตลอดเวลานะครับ ลำลากันไปนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม